ปลาดุกย่าง บ้านหารจันงาม ตัวใหญ่ใหญ่ 2 ตัว 20 บาท ตัวละ 10 บาท ปลาดุกสามารถเลี้ยงและขายทำอาหารได้หลายชนิด ย่าง ทอด ปลาดุกฟู ซึ่งคนหลายประเทศนิยมนำมาทานกับส้มตำ ซึ่งมีรสชาติที่หอมอร่อย เป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดนะครับเพื่อนๆ ปลาดุกมีหลายชนิด มีชนิดของไทย ปลาดุกอุย และปลาดุกรัสเซียครับผม มีขนาดเล็กกลางใหญ่ จนถึงขนาดเท่าขาเราเลยก็มี ลักษณะจะคล้ายๆปลาช่อน ปลาชะโด แต่ปลาดุกมันจะมีหนวด นี่ มันจะมีหนวด กินหัวอาหารนะครับเพื่อนๆ แบบชนิดลอยน้ำหรือกินพืชต่างๆ วัชพืชต่างๆนะฮะ ที่อยู่ก้นบ่อ เลี้ยงง่ายโตไวนะฮะ หรือจะเลี้ยงคู่กันกับไก่ก็ได้นะครับผม ไก่หรือสัตว์อื่นๆที่มูลมาแล้ว แล้วกินต่อได้นะครับผม ปลาดุกสามารถกินอาหารกินขี้กินมูลต่อได้นะครับผม เพื่อนๆ เป็นปลาเศรษฐกิจนะฮะในอนาคต เมื่อก่อนคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่คนจะนิยมไปกินพวกปลานิลปลาช่อนมากกว่านะครับผม ปลานิลปลาช่อนปลาทับทิมนะฮะ ปรากฏว่าปลากดทางกาญจนบุรีก็อร่อยนะครับเพื่อนๆ ทำต้มยำนะครับผม ปลาดุกนี่ก็ทำได้ทั้งต้มยำอ่อมทางอีสานได้หมดนะครับผม ห่อมงห่อหมกได้หมดเลยครับผม ปลาดุกย่างบ้านหารจันงามครับผม นี่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่